วันนี้เราเคยสงสัยกันไหมคะว่าบริษัทของเรามีความสัมพันธ์ตามมาตราเจ็ดสเอทวีวัตสองวงเล็บหนึ่งสองสามหรือไม่นะคะก็คือมีความสัมพันธ์ TP หรือไม่นะคะเนื่องจากในพงศ์ดอห้าศูนย์หน้าแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากรมสมรพากรเขาให้เราตรอบให้เราตรอบว่าเรามีความสัมพันธ์ TP หรือเปล่านะคะและถ้าเรามีความสัมพันธ์ TP เราก็จะต้องนําส่งแบบที่เรียกว่า Disclosure Form ด้วยนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรา มาดูด้วยกันว่าบริษัทของเรามีความสัมพันธ์ TP หรือไม่นะคะค่ะก็คือกฎหมายเนี่ยจะมีเรื่องของจะมีเรื่องของความสัมพันธ์การตรวจเช็คความสัมพันธ์ TP ตามมาตรา71็ดิทวีวัคสองเนี่ยจะมีจําหมนส3มโมเลกนะคะแต่ในโจทย์ตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกมาอธิบายให้ฟังกันแค่2องโมเลบเนื่องจากโมเล็สามเนี่ยกฎหมายยังไม่ออกนะคะนี้เรามาดูว่า3มโมเลบจะมีอะไรบ้างนะคะพี่ตัดวรคสองมาเลยนะคะก็คือบริษัท หรือห้างส่วนนิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันตามวรรคหนึ่งหมายความว่าบริษัทนั้นตั้งแต่2นิติบุคคลขึ้นไปมีความสัมพันธ์กันในลักษณะดังต่อไปนี้เรามาดูกันดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างสามวงเล็บว,วงเล็บที่1นึ่งเขาบอกว่านิติบุคคลหนึ่งถือหุ้นในอีกนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละ50ของทุนทั้งหมดนะคะวงเล็บที่2ผู้ถือหุ้น ถือหุ้นในนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบและไปถือหุ้นในอีกนิติบุคคลหนึ่งในอีกนะคะในอีกนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมเช่นกันไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะคะข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของคําว่าผู้ถือหุ้นซึ่งคําว่าผู้ถือหุ้นนิยามของเขาเนี่ยก็หมายถึงผู้ถือหุ้นทุกรายนะคะและก็ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลอันนี้ก็คือจากคาอธิบายของสัรพารที่ เพิ่มเข้ามาในภาคผนวกที่12นะคะและวงเล็บที่3นะคะเขาบอกว่า,านิติบุคคลที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันในด้านทุนการจัดการและการควบคุมหรือการควบคุมในลนักษณะที่นิติบุคคลหนึ่งไม่อาจดํานดเนินการโดยอิสระจากอีกนิติบุคคลหนึ่งได้ตามที่กําหนดโดยกฎกระทรวงซึ่งตอนนี้กฎกระทรวงยังรอยอยู่นะคะยังไม่ออกอย่าง p e n ดิ้งอยู่ดังนั้นเราจึงยังไม่ได้นิยามของ ว่าเออแบบไหนถึงเรียกว่าถูกควบคุมแบบไหนถึงเรียกว่าอิสระไม่อิสระเข้าใจว่าเดี๋ยวทางสมภา,กการก็จะออกกฎหมายอบอกกกฎกระทระวงมาให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นดังนั้นในตอนนี้นะคะในเรื่องของการวิเคราะห์สมภา,ารก็ให้เราวิเคราะห์ในส่วนของโมเลบหนึ่งและวงเล็บ2ก่อนนะคะเดีย๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันมีภาษาอังกฤษพีใส่เข้าไปให้ด้วยนะคะตัวอย่างที่1ความสัมพันธ์ตามมาตรา71ิทวิวักสองวงเล็บ1นะคะมาดู A โคถือ B โคอยู่ที่90% b โคถือ C โคอยู่ที่70%นะคะจากเมื่อกี้เนี้ยคำนิยามใช่ไหมคะคำนิยามเขาบอกว่าเจ็ดสิบเอ็ดทวิวัดสองวงเล็บหนึ่งเขาบอกว่าอะไรนิติบุคคลหนึ่งถือหุ้นนิติบุคคลนิติบุคคลหนึ่งไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนไมคะไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ คืออะไรก็นี่เห็นไหมเถือ B อยู่ที่90%ก็ไม่น้อยกว่าร้อยละห้ถือ C อยู่ที่70%ก็ไม่น้อยกว่าร้อยละ50นะคะติดกันแบบเนี้ย B กับ C แบบเนี้ยเรียกว่าทางตรง A กับ B ถือว่าติดกันแบบเนี้ยค่ะถือว่าทางตรงนะม,มีแค่ลูกศรเชื่อมไดเรกติดกันอ่าแล้ว A กับ C ล่ะ A กับ C มีความสัมพันธ์กันไหมคะ A ถือหุ้น C ไหม เอถือหุ้น C ไหมนะคะคําตอบก็คือถือหุ้นนะถือหุ้น C ด้วยนะเพราะอะไรเพราะ A ถือหุ้น C ผ่าน B company ผ่าน B company อันนี้ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของ C เนี่ยอยู่ที่เปิดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะวิธีคํานวณก็คือให้เอา90%้านตคูณเจใช่ไหมก็จะได้อยู่ที่9 7 6 3อยู่ที่63%นะคะดังนั้น A ก็เลยถือ C อยู่ที่63%ถือว่ามีความสัมพันธ์ tp กันนะคะตามมาตรา71ทวิวัคสองวงเล็บ1นะคะในส่วนของความเป็นทางทางออมนะคะทางออมอันนี้คือตัวอย่างที่1ต่อมาตัวอย่างที่2เรามาดูความสัมพันธ์ตามมาตรา71ทวิวัคสองวงเล็บ2กันบ้างนะคะ j co ถือ a co 100%ถือ b โค70%และถือ c co อยู่ที่50%นะคะกรณีนี้มีความสัมพันธ์กันไหมนะคะคำตอบก็คือ A B และ C มีความสัมพันธ์กันนะคะเหมือนเดิมจากนิยามแต่คราวนี้จะเป็นวงเล็บ2วง,งเล็บ2นิยามเขาบอกว่าอะไรผู้ถือหุ้นถือหุ้นในนิติบุคคลหนึ่งผู้ถือหุ้นใช่ไหมค,คือ J ถือหุ้นในนิติบุคคลหนึ่งและถือหุ้นในอีกอีกนิติบุคคลหนึ่งก็คือใน B และใน C ไม่น้อยกว่าร้อยละ50นะคะไม่น้อยกว่าร้อยละ50จะถือว่าบริษัทเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันนะคะดังนั้น a b c มีความสัมพันธ์กันนะคะแต่ถ้าพี่เพิ่มโจทย์นิดนึงพี่เพิ่ม D เข้ามาแล้ว j co ถือ D แค่20%คําคำถามคือ a b c d มีความสัมพันธ์กันไหมคะคำตอบคือไม่มีเนาะในส่วนของ D นะในส่วนของ D เนี่ยไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่า D เนี่ยเขา j co เขาถือแค่20%ดังนั้นเวลาสมมติเราสมมติว่า a รายได้ถึง200ล้านรายได้มากกว่า200ล้านก็คือ200ล้าน1บาทเป็นต้นไปนะคะตรงเนี้ย เอโคลอ่ะชมจิตรอาจจะไม่ใช่สองรอยล้านหนึ่งบาทเนาะไม่แน่จะเศษสตางค์ในสัมภากรนับยังไงนะคะแต่ว่าเออ่กฎหมายบอกว่าเออเป็นมากกว่าสองรอยล้านนะคะอืมแต่คงคงไม่มีใครเป๊ะขนาดนั้นเนาะโอเคอะ่ะสมมติว่า A เนี่ยมีหน้าที่ต้องนำส่ง disclosure form ละกัน A มีหน้าที่ต้องนำส่ง disclosure form และถ้าเกิด J Co ถือ A B C แล้วก็ D ด้วยนะคะรายชื่อที่ A จะกรอกใน disclosure form จะมีแค่บริษัท J ซึ่งเป็นบริษัทที่ถือหุ้นเราโดยตรงนะคะและบริษัท b กับ c ส่วน d ที่20%อันนั้นไม่ต้องกรอกใน disclosure form ของ a นะคะเพราะถือว่า d ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือวัตสอวงเล็บ2ต่อมาเรามารวมรูปกันเอารูปที่1กับรูปที่2มารวมกันนะคะเป็นวงเล็บ1กับวงเล็บ2เรามาดูกันนะคะ j ถือ a 90 j ถือ c 60 j ถือ b โค80 B ีโคถือดีโคต่ออีก70นะคะอันนี้เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนฝั่งสีเหลืองนะคะฝั่งสีเหลืองใครเกี่ยวข้องกับใครบ้างนะคะก็คือ j จกับ a เกี่ยวข้องกันเป็นทางตรงอยู่ที่90นะคะ A กับ C นะคะไดเรกติดก,กันก็คือเกี่ยวข้องกันเป็นทางตรงอยู่ที่60% j กับ c ล่ะ j กับ c เป็นทางอ้อมเนาะก็คือ J ถือหุ้น C ผ่าน A โค นะคะและวิธีการคำนวณก็เอา90คูณ 60, 9, 6กสิดังนั้น J และ C J กับ C มีความสัมพันธ์การทางอ้อมอยู่ที่54%เปอร์เซ็นต์อ่าฝั่งซ้ายเราเคลียร์แล้วนะคะตัวอย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ตามมาตรา71ทวิวรตค2วงเล็บห1ฝั่งซ้ายต่อมาฝั่งขวาสีเทาของเรานะคะเหมือนกันก็คือความจริง,งคล้ายฝั่งซ้ายเลยก็ยังอยู่ใน71ิทวิวัรค2งวงเล็บ1อยู่นะคะก็คือ J กับ B ถือหุ้นทางตรงกันใช่ไหมคะ80% B กับ D ถือหุ้นทางตรงกันอยู่ที่70%และ J กับ D ถือหุ้นทางอ้อมกันอยู่ที่56%นะคะ80%คูณ70% 87 56เป็นทางอ้อมอยู่ใน71ทวิวัคสองโมเลกหนึ่งดังนั้นด้านซ้ายนะคะกลุ่มของด้านซ้ายก็เป็นวัคสองโมเลกุหนึ่ กลุ่มของด้านซองด้านขวาก็เป็นวักสองวงเล็บหนึ่งเป็นมีความสัมพันธ์กันอันนี้เรามาดูรูปเดิมนะคะรูปเดิมแต่ว่าคําถามคือระหว่าง a b c d ละ่ะด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะคาตอบตาม7 1ิเอทวิวักสองวงเล็บสองนะคะเรื่องของผู้ถือหุ้นเนาะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่ามีความสัมพันธ์กันเพราะอะไรเพราะว่าทั้ง4บริษัทเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเพราะว่า j ถือหุ้นทางตรงใน A-90 ถือหุ้นทางตรงใน B-80 นะคะและถือหุ้นทางอ้อมใน c 5 4และใน D-56% เห็นไหมว่าทั้ง4บริษัทเนี่ยเถือหุ้นมากกว่าตั้งแต่50%ขึ้นไปนะคะกฎหมายบอกว่าไม่น้อยกว่าก็คือตั้งแต่นะคะนี่คือตัวอย่างที่3นะคะต่อมาตัวอย่างที่4เราเปลี่ยนเป็นบุคคลธรรมดาบ้างนะคะบุคคลธรรมดา ก็คือมีนายกนายขอและก็นางสาวคอนะคะนายกนายขอนางสาวคอถือหุ้นร่วมกันใน A คอมเพนีอยู่ที่คนละ30%นะคะคนละส0สอ็อันนี้ตัวอย่างพี่อาจจะไม่ได้เอามาทั้ง100%อนะอาจจะมีนายโงหรือบริษัท A อะไรอยู่เนี้ยค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ถือหุ้นร่วมกันกับอีกบริษัทหนึ่งตามตามโจทย์พี่ก็เลยตัดมาแค่ตัวเขานะคะก็คืออ่านายกนายขอนายคอถือหุ้นร่วมกัน30%ใน A และ ถือหุ้นร่วมกันคนละ20ซน์ใน B คใน B Company นะคะอ่าอันนี้เหมือนกันเวลาสมรกรสมรกรตีความสมรณ์มองว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันดังนั้นจึงมีความสัมพันธ์ผ่านความสัมพันธ์ทีพีผ่านกลุ่มของผู้ถือหุ้นนะเรียกว่าในกอในขอในคอเป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวกัน นะคะสมรกรไม่มีไม่มีบอกว่ารู้จักกันไม่รู้จักกันนะกอขอคอจะอยู่คนละประเทศจะรู้จักกันหรือว่าไม่รู้จักกันจะเป็นกอขอแล้วบริษัท A อันนึงอะไรแบบนี้ก็ก็ไม่สนใจก็คือเอามารวมกันนะคะก็คือผู้ถือหุ้นมองเป็นกลุ่มบริษัทดังนั้นจากตัวอย่างนี้กรมสรรกรมมองว่า A บริษัท A คอมเพนีและบริษัท B มีความสัมพันธ์กันนะคะตามมาตรา7 1เอทวีวัรค2วงเล็บ2นะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจาก กขอและคอถือหุ้นทางตรงร่วมกันใน A 90%ก็คือเอมาจาก30%บวก30%แล้วก็บวก30%นะคะบวก30และกอขอคอก็ถือหุ้นทางตรงร่วมกันในบริษัท B อยู่ที่60%ก็คือเอามาจาก20%บวก20%บวก20นั่นเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดจากรูปตัวอย่างเนี่ยก็จะถือว่าบริษัท a คอมพานและบริษัท B มีความสัมพันธ์ท p กันตามมาตรา71ทวิวรค2วงเล็บ2จากการตีความของกลมสัมพรพารนะคะอ่าคราวนี้เปลี่ยนโจทย์นิดนึงจากตัวอย่างที่4เนี่ยอย่างที่บอกว่า71ทวิวรค2วงเล็บ2เนี่ยคาว่าผู้ถือหุ้นมันไม่ได้หมายความว่าผู้ถือหุ้นคือบุคคลธรรมดาเท่าน,านั้นผู้ถือหุ้นคือนิติบุคคลก็ได้นะคะสรมพารเขาก็มีกลมสรรพารก็มีเพิ่มในส่วนของภาคผนวกภาคผนวกที่12เพิ่มเข้ามาในไฟล์ของคําอธิบาย การกรอก disclosure form นะคะเดิมจะมีอยู่ที่11ตัวอย่างตอนนี้เขาเพิ่มเข้ามาเป็นตัวอย่างที่12นะคะก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์ก็จะเป็นโครงสร้างประมาณนี้เลยพี่ขอแค่ปรับชื่อบริษัทนิดนึงพี่อยากได้ชื่อบริษัทเป็นบริษัทข้าวเหนียวมะม่วงเนีย่ยจะอินเทรนกับมิลลิบ้างนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าแบบเนี้ยบริษัทข้าวเหนียวและบริษัทมะม่วงมีความสัมพันธ์กันหรือไม่นะคะก็คือเอโคถือข้าวเหนียว15%์ ใช่ไหมคะถือหุ้นทางตรงกันอยู่ที่1 5 B c o าเเถือข้าวเหนียวอยู่ที่40%นตะคะตรงนี้ถือว่าเ e c โ o กับ Bco ถือหุ้นทางตรงร่วมกันในข้าวเหนียวอยู่ที่55%ก็คือเอา1 5มาบวกกับ40%นะคะมาบวกกับ40%ตรงนี้เอามาบวกกันคล้ายๆกับนายกนายขอนางสาวขอมอกี้ที่เราต้องเอามาบวกกันนะอันนี้เป็นบริษัทเราก็ต้องเอามาบวกกันนั้นจะอยู่ที่55% และ a co ถือบริษัทมะม่วงอยู่ที่เท่าไหร่70% b co ถือบริษัทมะม่วงอยู่ที่20%์ดังนั้น a กับ b co เอามาบวกกันถือบริษัทมะม่วงอยู่ที่9 0ก็คือ70บวก20ดังนั้นสมการจึงมองว่าบริษัทข้าวเหนียวและบริษัทมะม่วงมีความสัมพันธ์กันนะคะอันนี้ก็คือตัวยอย่างต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างภาพนี้กันสักนิด สมมุตินะด้านซ้ายพี่ก็เรียกว่ากลุ่มของ A company A c o ค p a n ีนะคะและด้านขวากลุ่มของ J company A company เนี่ยถือใครถือ B ถือ C ส่วน J มาถือ XYZ ถ้าเราดูแค่รูปนี้ถ้าเราดูแค่รูปนี้เราคิดว่ามีความสัมพันธ์กันไหมคะระหว่างกลุ่ม A กับกลุ่มนะดูแล้วก็เขาก็แยกจากกาันชัดเจนเนาะก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะะพี่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง ถ้าผู้ถือหุ้นของ A Company นะคะเป็นเป็น3มคนนี้เป็นกลุ่มนี้และผู้ถือหุ้นของ J Company ก็เป็น4คนนี้คิดว่ายังไงคำตอบเปลี่ยนไหมคะก็น่าจะยังไม่เปลี่ยนเนะเาะก็น่าจะยังไม่มีความสัมพันธ์การผู้ถือหุ้นก็เป็นผู้ถือหุ้นคนละกลุ่มกันนะคะแต่ถ้าพี่เปลี่ยนโจทย์อีกนิดนึงก็คือ A Co อยู่ในกลุ่ม A กลุ่ม J อยู่ด้านขวาเหมือนเดิมนะคะผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นกลุ่ม A มาถือหุ้นกลุ่มเจด้วยเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มเดียวกันแบบนี้มองว่าเกี่ยวข้องกันไหมคะมีความสัมพันธ์ตาม T P กันหรือไม่ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความสัมพันธ์ T P กันหรือไม่นะคะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าทุกคนคิดว่าอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์ตอบมาด้านท้ายคลิปก็ได้นะคะสำหรับผู้สมาชิกของแท็กอีซี่ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามมาที่ห้องของคำถามได้นะคะ ทางทีมงานก็จะตอบคำถามไปให้นะคะแล้วก็สมาชิกสามารถดาวน์โหลดสไลด์ประกอบการเรียนได้นะคะค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะแล้ว EP ถัดไปพี่จะมาสอนในเรื่องของ c b c r นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ